ผมไม่รักไม่ต้อง ตกไปสามสิบสี่รอบแล้วก็ตกตั้งแต่รอบแรกกรึ๊บแรงบันดาลใจไฟฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าไม่ได้แล้วฉันจะต้องเขียนให้ได้แล้วฉันต้องเขียนให้เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขีดเขียนทอล์ครายการที่จะมาเม้าท์มอยพูดคุยกับเหล่านักเขียนเพื่อแชร์เคล็ดลับประสบการณ์เทคนิคให้กับเพื่อนๆได้ชมได้ฟังนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากนักเขียนมือรางวัล และที่สำคัญยังเป็นวัยรุ่นไฟแรงด้วยนะคะ และไม่รอช้านะคะ เราไปพบกับเขากันเลย เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวเองเลยดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีคุณแนนสวัสดีทุกคนแล้วก็ทีมงานหลังกล้องด้วยนะครับก็ชื่อที่คุณแนนเรียกชื่อว่าคุณกอบนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็มีนามใหม่เป็นนามใหม่ที่เราตั้งขึ้นมาเองนะครับเพื่อให้ทุกคนจดจำเราได้มากขึ้นแล้วก็ในฐานะนักเขียนด้วยนะครับก็เลยชื่อคุณหิ่งห้อยนะครับชื่อกอบกิจคำพานะครับตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับตอนนี้ก็เรียนอยู่ปีสี่นะครับอยู่ในช่วงฝึกงานจบแล้วนะครับก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะคะ
อืม อืมค่ะ ที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของการเป็นนักเขียนของคุณหิ่งห้อยคืออะไรคะ
จุดเริ่มต้นของการเป็นนักเขียนเชื่อว่าใครหลายๆคนก็จะเหมือนกันตรงที่เราเริ่มจากอ่านก่อน ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบเรามีความสุขเราได้รับความบันเทิงก็เลยอยากจะเขียนเรื่องราวของตัวเองบ้างคือเวลาเราอ่านไปครับคุณแนนเราจะมีความรู้สึกว่าทำไมพระเอกไม่ทำอย่างนี้ทำไมนางเอกไม่ทำอย่างนี้ทำไมในเรื่องมันไม่เป็นแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างละฉันจะต้องแบบมีเรื่องราวของตัวเองขึ้นมาละ
อืม อืม จ้า อืมอืมอืม อืม
ก็เลยเริ่มที่จะเขียนนิยายกับเพื่อนในกลุ่มตอนมัธยมปลายครับ แต่ว่าตอนนั้นก็อยู่ในช่วงที่เป็นแบบ
อ๋อ
เรียกว่า ที แคส ก็คือช่วงที่เรากำลังจะ เข้าเข้ารับการศึกษาระดับอุดมศึกษาอีกทีหนึ่งก็คือมันจะมีขั้นตอนหลายหลายระดับหลายรอบมากครับก็เลยต้องไปเตรียมตัวตรงนั้นมากกว่าแล้วเราก็เป็นคณะกรรมการนักเรียนด้วยกิจกรรมก็เลยเยอะมากก็เลย
เข้า อืม อืม
การเขียนตรงนั้นก็เลยอาจจะยังไม่จบยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วพอเราขึ้นมาตอนปีหนึ่ง
ค่ะ
ก็มีโอกาสคือเราพยายามแบบเขียนนิยายเข้าส่งประกวดหลายๆที่
อืมค่ะ
ครั้งแรกเลยก็คือเขียนเข้าส่งประกวด การประกวดนวนิยายเพื่อนำไปสร้าง สื่อเอาไปสร้างภาพยนตร์ ครับอันนี้ก็ตกรอบนะ
อ๋อค่ะ
<laughs> ก็คือส่งไปสามสิบสี่รอบแล้วก็ตกตั้งแต่รอบแรกกรึ๊บสิบท็อปสิบก็คือไม่ติดเลยครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ลองเขียนอีกนะครับก็คือมีตอนนั้นเริ่มเห็น
เออ
Facebook ของผู้หญิงคนหนึ่งแบบเริ่มเข้ามาเห็นบ่อยๆแล้วก็ แนนวารุณีใครนะแนนวารุณีแล้วก็แบบว่าเราก็เข้าไปดูครับแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบคุณแนนจะโพสต์เกี่ยวกับการเขียนการเขียนนิยายหรือว่าการเขียนบทความต่างๆเยอะมากเราก็ไปศึกษาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราพยายามจะเรียนรู้ว่าเขียนนิยายเราควรจะศึกษาตรงไหนเพิ่มเราควรจะทำอะไรอีกอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
อืมแล้วพอเราเห็นของคุณแนนแล้วคุณแนนก็เริ่มแชร์ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกวดนะประกวดเขียนเรื่องสั้นในหัวข้อฮาโลวีนของฉันตอนนั้นก็เรา
อืม
ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ด้วยเราก็คือแบ่งเวลามาเขียนอันนี้เราทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็เรียนด้วยนะครับก็
อืม
ไม่ได้แต่ว่าฉันต้องเขียนฉันต้องประกวดให้ได้ก็เลยเริ่มเขียนเรื่องสั้นแล้วก็ส่งเข้าประกวดครับแล้วพอส่งเข้าประกวดเราก็ได้รางวัลมานะครับแล้วพอได้รางวัลมาก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับสำนักพิมพ์ขีดเขียนอะคาเดมี่นะครับเจ้าของช่องนี้นะครับก็ได้เขียนนิยายแล้วก็ตีพิมพ์เป็นจริงเป็นจังก็คือเขียนนิยายจบจริงจังสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วก็
อืม
ตีพิมพ์ออกมาแล้วก็ได้เป็นนักเขียนนิยายอย่างที่คิดไว้ครับ
อืม
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มจากอ่านแล้วพออ่านเราก็มาประกวดแล้วพอประกวดแล้วเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับสำนักพิมพ์ครับ
อืมค่ะย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่น้องหิ่งห้อยพูดถึงนะคะคืองานประกวดต้องเล่าว่าตอนนั้นเมื่อน่าจะประมาณสามปีก่อนเนาะประมาณนั้นก็คือทางสำนักพิมพ์อะค่ะได้จัดประกวดเรื่องสั้นฮาโลวีนแล้วก็แนนจำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะ
ครับ ครับประมาณสามปี
น้องคนเนี้ย โทรมาตอนเอ่อห้าทุ่มห้าสิบเก้าแล้วบอกว่าแบบพยายามโทรมาเพื่อทางติดต่อทางของสำนักพิมพ์ว่าแบบเฮ้ยยังยังส่งได้อยู่ไหมยังส่งได้อยู่ไหมครับทันไหมอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจนะตอนนั้นนะคะคือเราแบบพี่เด็กคนนี้คือแบบมีความพยายามสูงมากตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าน้องเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าส่งเอ่อก็อ่านเรื่องราวของน้องแล้วก็น้องก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งเป็นเป็นผลจากคณะกรรมการหลายๆคนนะคะเดี๋ยวเราจะแปะช่องทางให้ตามไปอ่านนะคะมีลงไว้อยู่ซึ่งซึ่งบอกว่าเออเป็นเรื่องราวที่แปลกใหม่แล้วก็ภาษาในการเขียนของคนนี้ดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าน่าสนับสนุนก็เลยมีการพูดคุยกันในเรื่องของการทำนิยายภาคต่อแล้วบังเอิญว่าน้องก็มีเรื่องที่อยากเขียนอยู่แล้วที่น่าจะเขียนไว้อยู่แล้วนะตอนนั้นแต่ยังไม่จบอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาทีเนี้ยอยากให้แนะนำหรือว่าแชร์เทคนิคว่าแบบเรามีเวลาเอ่อวิธีการบริหารจัดการเวลาอย่างไรบ้าง
ครับ ครับสำหรับการบริหารจัดการเวลาในฐานะที่เป็นนักศึกษานะครับที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับแล้วก็เขียนนิยายไปด้วย
อืม อื
<laughs> ก็คืออ่า
ม
จริงๆแต่ละคนอ่ะเขาจะจะต้องอ่ารับมือหรือว่ามีภาระหน้าที่ไม่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
อืม
ก็เลยคิดว่าคำแนะนำจากเราอาจจะใช้ได้บ้างกับบางคนแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายคนนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือเวลาเราทำงานแล้วก็เราเรียนนะครับคือพยายามจัด priority ให้ถูกต้องว่าอะไรสำคัญอะไรมาก่อนอะไรมาหลังแล้วก็คือบางคนอ่ะเขาจะพะวงเวลาเขียนนิยายแล้วมันทำให้เขียนนิยายไม่ออก
อืม อ่าค่ะ
อืมแล้วก็พะวงเรื่องการบ้านอีกเรื่องงานที่จะต้องทำอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากแนะนำว่า
อืม
ตอนที่เราเป็นตัวเราเองเนี่ยก็คือเราพยายามขจัดหรือว่าเคลียร์งานการบ้านทั้งการเรียนแล้วก็งานที่ทำงานให้เสร็จแล้วพอเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็แบบ เหมือนไม่ต้องสนใจก็คือปล่อยวางจากมันได้แล้วครับเราจะมีเวลาสนใจกับนิยายมากขึ้น
อืม
แล้วยิ่งนิยายครับถ้าเราไม่สนใจหรือแบบว่าเราไม่ได้แบบโฟกัสกับมันอ่ะเราจะเขียนแล้วมันออกมาไม่ดีอ่ะ
อ่าค่ะ
อืมก็เลยนอกจากจัดการเวลาแล้วเราต้องจัดการแบบ attention ของตัวเองให้มาแบบ
อืม
เวลาเขียนนิยายก็คือต้องมี attention ในนิยายด้วย
อ่าเหมือนตัดสิ่งรบกวนภายนอกออกแล้วอยู่ในโลกของนี้อ่าค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับตัดแล้วก็อยู่ในโลกของฉัน
ทีนี้อ่าตอนตอนที่เริ่มต้องบอกย้อนกลับไปเนาะตอนเริ่มเนี่ยตอนนั้น อายุเท่าไหร่คะ
ตอนที่เริ่มตอนประกวดกับครูเราได้เขียนนิยายออกมาเล่มแรกครับเขียนเสร็จตอนอายุสิบแปดปีแล้วก็
อืมอายุสิบแปดเองนะ
ใช่ครับแล้วก็ได้ตีพิมพ์วางขายเหมือนมีกระบวนการระหว่างนั้นนะครับวางขายจริงๆก็ตอนอายุสิบเก้าปีแล้วครับ
อืมมันเป็นของขวัญนะของขวัญในการเข้าปีอะไรนะเข้าปีหนึ่งพอดีด้วยนะ
เป็น เข้าปีหนึ่งครับ
เรามาชมผลงานของน้องกันดีกว่าว่าผลงานที่ออกมาแล้วนั้นคืออะไรนะคะ นี่
ผลงานก็คือนิยายเรื่องเอวาดัมนะครับเป็นนิยายแนวแฟนตาซีเอาชีวิตรอดนะครับอันนี้ก็
อ่า spoil spoil
spoil
spoil นิดนึง
กลัว spoil แล้วมันจะเฉลยทุกอย่างเลยครับ เอ่อก็คือนิยายเรื่องนี้นะครับเราได้รับแรงบันดาลใจว่าอ่ามันมี quote หนึ่งซึ่งจริงๆมันจะไปเฉลยตอนท้ายนะครับก็คือเรา
อืม
ไม่อยาก spoil เยอะก็คือเอาเป็นว่าเราอยากทำให้มีความรู้สึกให้คนได้เห็นว่าอ่าสุดท้ายแล้วครับมนุษย์ก็คือเป็นคนที่เกิดมาโลกใบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ได้เหมือนสร้างความเสียหายได้ใช้ประโยชน์จากโลกใบนี้จนทรัพยากรอ่ะมันจะเหลือน้อยลงจนแทบไม่มีอะไรที่มีประโยชน์แล้วนะครับแล้วก็โลกก็ค่อยๆทลายลงทลายลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นมนุษย์เนี่ยเราไอเดียของเราก็คืออยากทำไงให้มนุษย์หายไปจากโลกใบนี้ก็คือเมื่อไหร่ที่มนุษย์หมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับครูก็เลยเป็นที่มาของนิยายเรื่องนี้แต่จริงๆมันจะมีกิมมิคอีกอย่างหนึ่งมากกว่านั้น
อ่าใช่เราจะไม่บอกทุกคนจะต้องไปไปหาเองนะคะไปหาอ่านเอาเอง
ยังยังไม่เฉลย ใช่ครับจริงๆอันนี้เป็นเล่มหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะมีนิยายเอวาดัมเล่มสองด้วยนะครับก็รอติดตามได้เร็วๆนี้นะครับคำเฉลยอยู่ในเล่มสอง
ใช่ทีนี้เรามาแชร์เรื่องเทคนิคการตั้งนามปากกากันดีกว่าก็คือน้องเนี่ยก็จะมีนามปากกานะคะให้น้องเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามีนามปากกาอะไรบ้างและมีที่มาอย่างไรบ้างนะคะเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะในการหานามปากกาของตัวเอง
ครับนามปากกาตอนนี้ใช้อยู่สองนามปากกานะครับสำหรับนิยายเรื่องเอวาดัมที่เขียนจบไปแล้วนะครับเราใช้นามปากกาว่า เอ ซันเทลส์ นะครับ อ่าอันนี้มันอาจจะเป็นตลกนิดนึงนะครับคือตอนนั้นเราพยายามคิดว่า นามปากกาอะไรที่เราจะใช้แล้วมันจะอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับก็คือเราเป็นแฟนคลับ
อืม อ๋อ
นักร้องสาวดูโอตอนนี้ที่แยกกันแล้วก็คือนิวจิ๋วนะครับ ผมไม่รักไม่ต้อง แอนะครับก็คือเราเป็นแฟนคลับของนิวจิ๋วนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนได้ประกวดรายการร้องเพลง
อืม
และเป็นแบบหน้ากากผึ้งหน้ากากเดอะซันพระอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปหาความหมายของผึ้งก็คือมีเทพของกรีกที่เลี้ยงผึ้ง
อ๋อใช่ใช่อืม อ๋อ
ชื่ออาริเซอุสแล้วก็เลยเป็นตัว A นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น
อืม
Sun ก็คือ The Sun แล้วก็คำว่า Tale ก็คือมาจากเรื่องก็คือเราเหมือนแบบเล่าเรื่อง
อ่านักเล่าเรื่อง
ใช่ครับก็คือเป็นนักเล่าเรื่องแล้วก็มีนิวจิ๋วมาด้วยก็คือหวังว่าจะอยู่กับเราได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อันนี้เป็นที่มาของนามปากกาแรก
ม โหลึกซึ้งมาก
ครับ ครับแล้วก็นามปากกาอีกนามปากกาหนึ่งก็คือนามปากกาหงใบครับนามปากกาหงใบนี้เพิ่งเปิดมาใหม่ยังไม่ได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมาย ครับตอนนี้ก็คือพยายามสร้างตัวตนด้วยนามปากกาหงใบอยู่นะครับหงใบจริงๆคือเรา พยายามคือเราเป็นคนที่พยายามที่จะเป็นหงส์ขาวมาตลอด
อืมอืม
ใช่ครับและทีนี้หงส์ขาวจะเป็นตัวแทนของความดีงามแล้วก็ความบริสุทธิ์ก็คือเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันและอยากเป็นมากๆครับแต่ว่าทีนี้หงส์ขาวมันมีคนใช้เยอะไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
White Swan คือทุกอย่างทุกภาษาก็คือจะมีหงส์ขาวแล้วครับเราก็เลย
อืม
ไปหาชื่อของหงส์ขาวอื่นซึ่งหงส์ใบ้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของหงส์ขาว
อ๋อ
เป็นชื่อจริงๆของหงส์ขาวครับที่เรียกเรียกหงส์ขาวเหมือนกันก็เลยเราเอานามปากกาหงส์ใบ้มาเรียกครับ
โอ
แล้วอีกค้วามหมายหนึ่งของหงส์ใบ้ก็คือเขาคำว่าใบ้ครับมันเหมือนเราพูดไม่ได้แต่ว่าเราสื่อสารด้วยการเขียนแทน
โอ
ใช่
้ลึกซึ้งทุกนามเลยนะคะเนี่ยนี่เราคิดนามปากกากันลึกซึ้งขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
ครับ คือจริงๆเวลาเราพยายามคิดชื่อเรื่องชื่อตัวละครหรือชื่อนามปากกาเองนะครับก็พยายามตั้งให้มันมีความหมายหรือว่าทำให้มันมีคุณค่าครับเราจะได้มีความรู้สึกว่า
อืม อืม
ทุกครั้งที่เรามองกลับมาเห็นผลงานตัวเองหรือว่างานของตัวเองอะเราจะได้มีความรู้สึก ซึมซับถึงที่มาของมันแล้วก็รู้สึกลึกซึ้งดีฟแล้วก็อินกับมันมากขึ้นด้วยครับ
อื
ใช่
มสุดยอดเลยนี่ไม่เคยคิดเลยว่าการตั้งนามปากกาตัวเองนอกจากหาในการหาว่าเอ่อไม่ซ้ำกับคนอื่นเนาะหรือว่าแบบเออเป็นนามที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหยังมีต้องแบบแฝงด้วยความหมายลึกซึ้งขนาดนี้นะคะโอ้โหอันนี้
ไม่ซ้ำ ครับอันนี้อันนี้
ดีมากดีมาก
อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนอาจจะชอบอะไรที่มันเรียบง่ายก็แล้วแต่แล้วแต่บุคแล้วแต่รสนิยมเลย
ให้คุณกอบแชร์ดีกว่าว่าระหว่างตอนนี้คือเรามีเล่มสองเสร็จแล้วนะคะแต่ช่วงเวลาระหว่างเล่มหนึ่งกับเล่มสองห่างกันกี่ปีคะ
เกือบสองปีเลยครับ
อืมทำไมทำไมทำไมถึงห่างขนาดนั้น
นานมาก อ่าตอนนั้นเราเป็นช่วงที่เราเรียนอยู่ปีสองปีสามด้วยครับมันก็เลยทำให้เราต้องโฟกัสกับการเรียนเยอะมากแล้วเราก็เป็นเหมือนคณะกรรมการนักศึกษาของสาขาแล้วก็เป็นประธานของคณะ
อืม อืม
มันก็เลยหน้าที่ความรับผิดชอบมาเยอะครับแล้วก็เราพยายามทำงานอื่นๆเพื่อแบบ อ่าเรียกว่าเลี้ยงชีพก็ได้อาหา
อ่า
หาเงินมาเสริมในการใช้ชีวิตของเราด้วยครับมันก็เลยทำให้เราไม่ได้มีเวลาทำสนใจกับนิยายได้มากพออ่าจริงๆตอนนั้นเรา
อืม
เขียนนิยายออกมาแล้วแล้วมันรู้สึกว่าพอเราไม่มีเวลาโฟกัสกับมันนะครับมันผลงานเราออกมาไม่ดีเราก็ลบทิ้ง
อืม อืม อ๋อ
ก็คือเขียนประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบทิ้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทั้งหมดแล้วก็เขียนใหม่แล้วก็ลบใหม่อย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าพอเราไม่ได้ใส่ใจมันจริงๆอ่ะมันไม่ดีแล้วก็จริงๆตอนนั้นก็โอเคที่เราตัดสินใจแบบนั้นนะครับเพราะว่าเราจัดลำดับความสำคัญให้กับ
อ๋อ อืม
หน้าที่ที่มันส่งผลกระทบกับคนส่วนใหญ่เอาไว้ก่อนแล้วก็หน้าที่ของตัวเองด้วยก็คือพยายามรักษาเกรดของตัวเองให้ดีแล้วก็พอเป็นประธานคณะก็คือความคาดหวังจากทุกคนจะเยอะมากเราก็เลยจะต้อง
อืม อ่าใช่
คือไม่ใช่ว่าเราแบกรับนะครับก็คือเราพยายามแบบว่าทำตามความคาดหวังของทุกคนให้ได้อะไรอย่างนี้ด้วยครับมันก็เลยใช้เวลานานมากแต่สุดท้ายก็ตอนนั้นเรียนกลับมาเรียนคลาสเรียนกับคุณแนนแล้วก็แบบ
อืม
แรงบันดาลใจไฟฟู่ฟ้าฟู่ฟ้า เราก็เลยแบบไม่ได้แล้วฉันจะต้องเขียนให้ได้แล้วฉันต้องเขียนให้เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆตอนนั้นเราเคยรู้สึกเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้ครับเอวาดัมคือเรารู้สึกว่า มันหมดเวลาของนิยายเรื่องนี้ไปแล้วหรือเปล่ากับสำนักพิมพ์
อืมอืมอืม
คือไม่ใช่ว่ารู้สึก อ่ารู้สึกว่าฉันไม่พยายามหรือว่าสำนักพิมพ์จะเขียนเราทีนะครับคือรู้สึกเหมือนแบบว่า อ่ามันคือการทำงานของสำนักพิมพ์มันก็ต้องไปต่อเรื่อยๆแล้วเหมือนเราปล่อยให้เขารอมาตั้งนานนะแล้วแบบ
อืม
สำนักพิมพ์ยังจะยังจะรอฉันอยู่อีกหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย
อืมอืมอืมค่ะ
ตอนนั้นตัดสินใจแค่อย่างเดียวว่าเราไม่ได้ตัดสินใจที่จะเขียนเพื่อวางขายสร้างรายได้ให้ตัวเองจะเขียนแค่เนี่ยฉันจะเขียนเอวาดัมให้จบเพื่อให้เป็นแบบ เหมือนของขวัญหรือคำขอโทษให้กับพี่ๆทีมงานที่รอเราอยู่อะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อื ม
อันนั้นคือแรงบันดาลใจเลย
ขนลุกเลย
<laughs> คือคืออยากอยากเขียนแบบนั้นคือแรงบันดาลใจที่เขียนให้จบคืออันนั้นมากกว่าก็คงเป็น
อืม
priority อันดับหนึ่งเลยก็คือทำให้เสร็จทำให้จบให้ได้
โอ้
ครับ
ค่ะ
ใช่
ทีนี้เราเราเมื่อกี้น้องแชร์แล้วว่าช่วงก่อนที่เอ่อช่วงระหว่างปีเอ่อระหว่างเล่มแล้วกันเนาะคือทำงานหนักมากแล้วก็กิจกรรมเยอะมากต้องบอกว่าน้องเก่งทุกด้านนะคะแล้วก็แบบได้รับความไว้วางใจจากทุกๆฝ่ายเราก็เลยเข้าใจเขาคุยกับน้องตลอดนะเราก็ยังเป็นห่วงเขาในการใช้ชีวิตทีเนี้ยเอ่อก็เลยตัดสินใจลองชวนกลับมาเอ่อเข้ามาสู่ในวังวนแล้วนะวังวนนักเขียนนะคะเพื่อที่แบบอ่าลองกลับมาเติมไฟนะคะก็ก็เลยชวนมาคานิยายแล้วก็อ่าได้เมาท์มอยพูดคุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเออเนาะก็เลยแบบอาจจะเป็นที่มาในการปลูกไฟก็เลยอันเนี้ยอันนี้แชร์ก็คือเอ่อการการอยู่ในสังคมแวดล้อมใกล้ๆกันหรือคนที่คุยภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าในในสายงานหรือว่าสายอาชีพหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไร
วางวน
เหมือนเหมือนจุดประสงค์ที่ทำรายการนี้เหมือนกันนะคะก็คือเราอยากให้มีสังคมเดียวสังคมในการพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจเสริมเสริมไปด้วยกันอะไรทำนองนั้นอืมทีนี้อยากให้น้องหิ่งห้อยเนี่ยแชร์เคล็ดลับว่าเอ่อช่วงที่มันจะมีช่วงที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตหนักมากเนี่ยค่ะเรามีวิธีการฮีลลิ่งหรือเสริมพลังชีวิตยังไงบ้างคะ
ครับคือเราอาจจะเป็นคนที่โชคดีที่ไม่ได้มีความท้อกับการเขียนคือไม่รู้สึกว่า
อืม
เขียนแล้วแบบฉันไม่อยากเขียนแล้วอะไรเงี้ยคือจะไม่มีความรู้สึกนี้คือเราอยากเขียนนิยายตลอดเพราะว่ามันเป็น เหมือนความใฝ่ฝันหรือความตั้งใจสูงสุดของเราคือยังไงมันก็เป็นความสุขที่สุดของเราอยู่แล้วอ่ะ
อืมอืม
คืออาจจะมีเพื่อนๆนักเขียนที่หมดไฟบ้างแล้วไม่อยากเขียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพอเรารู้ส่วนใหญ่ของเราอ่ะอันนี้เป็นเคสของเรานะครับที่มีความรับผิดชอบหลายอย่างคือเราจะรู้สึกว่า
อืม อืม
เราจะรู้สึกทดท้อตอนที่
อ่า
ฉันไม่มีเวลาเขียนสักทีฉันไม่มีเวลามาเขียนสักทีเราก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม
เหมือนเรียกว่าซึมเศร้าก็ไม่ได้ก็คือมันโศกเศร้ามันก็น้อยๆมันก็แบบทำไมฉันแบบไม่มีเวลาเขียนเลยทำไมฉันต้องไปแบบรับงานพวกนู้นพวกนี้ด้วยแต่ว่า
หน่อยตัวเอง อ่า อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเราเข้าใจเหตุผลของตัวเราดีว่าทำไมเรารับงานหรือว่าจัดลำดับความสำคัญของงานอื่นๆมาไว้ก่อนงานเขียนเพราะว่ามันมีผลกระทบกับสังคมเยอะกว่า
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับคืออ่าพอหมดกำลังใจอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะโอเคตั้งใจรีบเคลียร์งานอื่นให้เสร็จถ้าเรารู้สึกว่างานอื่นอ่ะมันจำเป็นมากกว่าความฝันของตัวเองก็คือเหมือนแบบจำเป็นกับคนอื่นมากกว่าที่จะเป็นแบบความฝันที่เป็นวอนของตัวเองใช่ไหมครับโอเคงั้นเราต้องรีบทำงานอื่นให้เสร็จ
อืมอืมอืม อื
แล้วก็รีบ move on จากงานนั้นเพื่อมาสนใจงานของเรา
ม ค่ะเมื่อกี้ก็ได้รู้แล้วนะคะได้ฟังเรื่องราวของน้องหิ่งห้อยไปแล้วนะคะทีนี้อยากให้น้องหิ่งห้อยให้กำลังใจหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆที่กำลังท้อว่าควรจะทำยังไงบ้างในการ healing ตัวเองดึงพลังตัวเองขึ้นมาค่ะ
ครับอยากให้ นักเขียนหน้าใหม่หน้าเก่าทุกคนนะครับอย่าลืมว่าจุดหมายที่ตัวเองเริ่มเขียนนิยายคืออะไรและตัวเองเริ่มอ่านนิยายคืออะไรคือเชื่อมั่นว่าทุกคนอ่ะเวลาอ่านนิยายมันมีความสุขอยู่แล้วนะครับก็อยากให้เอาความสุขตรงนั้นอ่ะมาเป็นแรงบันดาลใจสร้างพลังให้ตัวเองอ่ะหันกลับมามีแรงที่จะทำมันให้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
คือหลายๆคนนะครับนักเขียนหน้าใหม่เดี๋ยวนี้คือมีเพื่อนใน Facebook หรือว่าใน ไอ จี ที่เขาจะมีความคาดหวังเกี่ยวกับ ผลงานนิยายหรือว่าผลประกอบการจากผลงานนิยายเยอะมาก
อ๋อ อืม
แล้วก็พออาจจะได้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่พวกเขาต้องการใช่ไหมครับเขาก็จะแบบรู้สึกท้อหมดไฟไม่อยากเขียนอีกต่อไปแล้วเนี่ยครับเราก็เลยอยาก คือไม่อยากให้เขารู้สึกไปคาดหวังกับมันมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เงินทองมันก็แบบมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่ได้มาก็จริงนะครับแต่ว่าสิ่งอื่นที่เราจะได้มาอีกอย่างหนึ่งเลยแล้วมันจะอยู่กับเรานานกว่าก็คือคุณค่าที่เป็นความสุขที่เราได้จากนิยาย ครับแล้วก็เวลาที่เขียนนิยายเนี่ยอยากให้ทุกคนไม่ลืมที่จะใส่คุณค่าหรือว่า
อืม
ความหมายอะไรดีๆลงไปในนิยายคือนิยายมันไม่ใช่แค่สื่อบันเทิงนะครับมันเป็นสื่อบันเทิงเพื่อการศึกษาด้วยหลายครั้งเราสามารถมอบความรู้ได้ให้แง่คิดดีๆหรือว่าสอดแทรกคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยลงไปในนิยายได้ด้วยนะครับแล้วนี่คือสำหรับหิ่งห้อยอ่ะหิ่งห้อยจะมองว่าสิ่งหนึ่งที่ช่วยเปลี่ยนโลกได้ก็คือการจดบันทึกและนิยายก็เป็นหืนึ่งรูปแบบในการจดบันทึกแล้วมันทำให้คนที่เข้ามาอ่านนะครับเหมือนเวลาอ่านประวัติศาสตร์เราก็จะเชื่อแบบนั้นใช่ไหมครับ
อืม อืม อ ม อืมอืม
แล้วพอเขามาอ่านนิยายของเราอ่ะเขาเห็นผลงานของเราเห็นตัวอักษรของเรา เราใส่อะไรลงไปอ่ะมันสำคัญกับ
อ่า
คนอ่านทั้งหมดเขาอาจจะในแง่คิดดีๆเขาอาจจะรู้สึกว่า จากวันที่เขาอ่านจากวันที่เขารู้สึกไม่ดีกับชีวิตแล้วเขาอ่านนิยายของเราเขาอาจจะมีแรงบันดาลใจกลับมาลุกขึ้นสู้ในชีวิตของเขาได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็อยากให้ไม่ลืมที่จะเอาคุณค่าที่มันลึกซึ้งใส่เข้าไปในนิยายด้วยอ่าจริงๆมันก็แล้วแต่รสนิยมด้วยนะครับแล้วก็ อ่าอยากให้ มีความสุขกับการเขียนนิยายเยอะๆแล้วก็เป็นสังคมนักเขียนที่อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นครับแล้วก็นิยายทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเพราะว่าสำหรับหิ่งห้อยแล้วสิ่งที่เราเป็นมาตรฐานว่าได้ว่าดีหรือไม่ดีหรือมีคุณภาพไม่มีคุณภาพเนี่ยมันเป็นอย่างเช่นคุณค่าทางภาษา
อืม
การใช้คำอย่างถูกต้องถูกความหมายอย่างนี้มากกว่าครับบางคนอาจจะบอกว่ากลัวว่างานไม่มีคุณภาพแต่งานที่คุณสร้างมามันมีคุณภาพอย่างน้อยก็เป็นกับตัวคุณแล้วก็นักเขียนก็เขียนออกมานะครับนั่นคืองานของเรา
อืม ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่ฮะ
โอเคก็คืออย่างที่น้องบอกนะคะเราเป็นนักเขียนหน้าที่ของเราคือการเขียนการถ่ายทอดนะคะชอบมากเลยที่ที่มีการแบบว่า ให้ซ่อนสอดแทรกนะคะ การใส่ keyword บางอย่างเข้าไปในนิยาย การเพิ่มคุณค่า เพราะว่าเรากำลังส่งต่อบางอย่างให้กับผู้อ่านอยู่แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าสมมติว่าแบบอีก ยี่สิบ ปีนิยายของเรามันแบบโอ้โหโด่งดังทั่วโลก ผลงานของเราหรือว่าคุณค่าที่เราใส่เข้าไปค่ะ มันก็จะถูกถ่ายทอดออกไปอีกคนเป็นจำนวนมากเลยที่จะได้อ่านหรือรับสารสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาฝากช่องทางการติดตาม เราจะติดตามน้องได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับตอนนี้ในฐานะนักเขียนนะครับจะมีช่องทางการติดตามทั้งหมดสามช่องทางหลักๆนะครับช่องทางแรกคือ Facebook ครับนามปากชื่อนามปากกาหงใบ
อืม
นามปากกาหงใบเลยนะครับตอนนี้ก็ยังมีเพื่อนยังไม่เยอะนะครับแอดมาเป็นเพื่อนกันได้
อืม
นะครับแล้วก็มีอีกสองช่องทางนะครับใช้ชื่อเดียวกันเลยก็คือ IG แล้วก็ TikTok นะครับเป็น arisan dot writer นะครับ arisan อันนี้ก็มาจาก
อืม
A A A Sun Tales นะครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีผลงานที่ ออกร่วมกับสำนักพิมพ์ขีดเขียนอะคาเดมี่นะครับก็คือผลงานเอวาดัมเล่มสองนะครับแล้วก็เล่มหนึ่งออกมาแล้วนะครับใครระหว่างที่รอเล่มสองก็สามารถอ่านเล่มหนึ่งรอได้นะครับก็ยังวางขายอยู่ครับ
ค่ะ ไม่มีอุปสรรคใดนะคะ ยิ่งใหญ่ไปกว่าใจเรานะคะ สุดท้ายแล้วนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้องหิ่งห้อยมากๆเลย ที่มาแชร์เทคนิคกำลังใจแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ รายการขีดเขียนทอล์ครายการที่จะมาเม้าท์มอยนักเขียนนะคะ เพื่อมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็เทปหน้านะคะ รอติดตามว่าเราจะเชิญนักเขียนคนไหนมาเม้าท์มอยต่อนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้เราเชิญใครมาเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม subscribe คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากรายการพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย